ผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการลงพื้นที่ที่โรงเรียนเมืองพัทยา 9 วัดโพธิสัมพันธ์ ซึ่งทางโรงเรียนนะครับกำหนดให้นักเรียนมารับหนังสือและอุปกรณ์การเรียน เพื่อนำกลับไปเรียนออนไลน์ที่บ้าน ในช่วงของการเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นายศรชัย เข้มแข็งผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 9 เปิดเผยว่า ตามที่คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี มีคำสั่งฉบับที่ 33 ลงวันที่ 9 มิถุนายน 2564 เห็นชอบให้โรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภท ทั้งในระบบและนอกระบบในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ให้เลื่อนการเปิดเทอมออกไปก่อน ไม่อนุญาตให้โรงเรียนและสถาบันการศึกษาทุกประเภท จัดการเรียนการสอนแบบปกติ ในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้นะครับจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงได้กำหนดให้นักเรียนเนี่ยเดินทางมารับอุปกรณ์การเรียนการสอนที่โรงเรียนในระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 กรกฎาคม 2564 ซึ่งประกอบไปด้วยวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนการสอนจำพวกหนังสือและใบงาน นอกจากนั้นนะครับทางสำนักการศึกษาเมืองพัทยายังมีนโยบายให้จ่ายเงินค่าอาหารกลางวันรวมไปถึงนมให้แก่นักเรียนในขณะที่เรียนออนไลน์ที่บ้านวันละ 20 บาท ทางนี้ก็เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผู้ปกครองหลายคนเนี่ยก็ตกงานนะครับ ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ นักเรียนอยู่บ้านทั้งวัน อย่างน้อยนะครับ ก็มีค่าอาหารกลางวันและนมเสริม เพื่อที่จะผู้ปกครองได้นำไปซื้อของให้ลูกหลานได้รับประทานนะครับ โดยจะจ่ายค่าอาหารกลางวันพร้อมนมจนกว่าจะมีการเรียนการสอนแบบปกติหรือออนไซต์ ทั้งนี้ในอนาคตนะครับ เรื่องของการสอนออนไลน์โรงเรียนจะมีการทำแผนพัทยา School Channel ในช่อง YouTube เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนของโรงเรียนในสังกัดเมืองพัทยา ซึ่งทางด้านของผู้ปกครองนักเรียนรายหนึ่งนะครับ ได้มีการเปิดเผยว่ารู้สึกยินดีที่โรงเรียนมีนโยบายในการจุนเจือค่าอาหารกลางวัน และนมแก่เด็กนักเรียนที่เรียนออนไลน์ที่บ้าน เพราะสถานการณ์อย่างนี้ถือว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครอง
ให้ในการจัดหาอาหารให้กับนักเรียน อย่างน้อยก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่ช่วงนี้ ผู้ปกครองหลายคนก็ไม่ได้ประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็นักเรียนก็อยู่บ้านกันทั้งวันเลยเงี้ยอย่างน้อยก็มีอาหารกินแล้วมีนมเสริมดื่มที่บ้านครับ แล้วก็ตอนนี้มันเป็นช่วงของการเรียนออนไลน์ครับทีนี้เด็กก็ยังไม่ได้มาโรงเรียนแล้ว ตอนนี้การแพร่ระบาดของแถวบริเวณโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนเมืองพัทยา 9กับเมือง3เนี่ยมันเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงก็อยากให้เว้นระยะนะครับ วันนี้เราก็เลยจัดให้ผู้ปกครองเนี่ยมารับโดยการเป็นเลขที่นะครับ เพื่อลดความแออัดนะครับ เราครึ่งวันเนี่ยเป็นเรื่องของป .1 ป .2 ป .3 นะครับ แล้วก็ ค่อยๆทยอยกันมา เราไม่ให้มันแออัดนะครับแล้วในอนาคตเรื่องการสอนออนไลน์เนี่ยเรากำลังมีแผนว่าเราจะทำ pattaya School Channel ของเราเองให้เป็นช่องของ YouTube เรื่องของการจัดการเรียนการสอนในการผลิตสื่อของโรงเรียนสังกัดเมืองพัทยาครับอันนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้าก่อนเดี๋ยวจะรายงานหรือว่าเสนอให้ทราบอีกทีนะครับขอบคุณครับ ไปเมืองพัทยาโดยสำนักการศึกษาเนี่ยกำหนดให้เรายังเรียนพวกออนไลน์อยู่นะครับยังไม่เรียน onsite onsite เหมือนนักเรียนมาโรงเรียนนะ เราจะแจกให้ตั้งแต่วันที่1 กรกฎาคมนะที่ผ่านมาเนี่ยจนฝ่าโรงเรียนจะมีการเด็กมาโรงเรียนได้นะครับถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดเด็กมาเราก็จะจ่ายวันละ20 บาทไปเรื่อยแต่จะจ่ายเป็นสัปดาห์นะครับตอนนี้แต่เราจะดูช่วงของการติดต่อนะครับ ถ้า นักเรียนสามารถมารับได้ในสัปดาห์ละ1 ครั้งเราจะจ่ายให้ทุกวันศุกร์แต่ถ้านักเรียนยังมาไม่ได้เราก็จะจ่ายจนฝ่าที่ว่าหนึ่งอาจจะมา2 สัปดาห์1 ครั้งหรืออาจจะตามระยะทางที่เราจะพิจารณาเป็นช่วงๆไปว่าตรงนั้นการแพร่ระบาดรุนแรงหรือไม่ครับแต่ตอนนี้เราจ่ายตั้งแต่วันที่1จนถึงวันนี้ก่อนครับเป็นการแบ่งเบาภาระผู้ปกครองครับอนาคตเราต้องดูว่าหนึ่ง การแพร่ระบาดของโรคติดต่อมันเป็นยังไงเราก็จะตามสถานการณ์ด้วยครับ
ก็ดีครับช่วยได้มากครับยิ่งสถานการณ์อย่างนี้ด้วย ก็ ช่วยได้เลยครับเรื่องยิ่งเรื่องนมเรื่องอะไรก็ช่วยแบ่งเบาได้
อยากให้มีการช่วยเหลืออะไร อยากให้โรงเรียนช่วยเหลือในเรื่องใดบ้างไหมคะ
อาจจะเป็นในส่วนของเรื่องของเรียนออนไลน์อะครับผมเห็นว่าเด็กบางคนอาจจะขาดแคลนเรื่องโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับผมว่าส่วนนั้นน่าจะช่วยได้เยอะเพราะเห็นว่ามีบางคนก็ เข้าถึงไม่ได้กับการเรียนออนไลน์เพราะว่าอาจจะเรื่องไม่มีอุปกรณ์เรื่องโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตหรืออินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยครับ